ตอนนี้อะไหล่แบตของเครื่อง Acer วี สาม ห้า เจ็ด สี่ จี นะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับอ่ะลักษณะแบตก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าตัวนี้เป็นแบตแบตเครื่องของลูกค้านะครับอ่าแบตมันเสื่อมนะครับ ผมจะทำการเปลี่ยนแบตนะครับ ตัวนี้เป็นแบตแท้นะครับ นี่นะครับ แบตแท้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนแล้วผมจะรีวิวให้ดูนะครับผมโอเคครับรีวิวหลังจากการเปลี่ยนแบตเรียบร้อยนะครับอ่าเครื่องก็ใช้งานได้ปกตินะครับอ่าแบตก็เก็บไฟเป็นแบตใหม่เลยนะตัวนี้เป็นแบตของเดิมนะครับอ่าเป็นแบตเสียนะครับ แบตตัวใหม่ก็จะมีประกันมาด้วยนะครับผมถ้าไอตัวนี้ผมแนะนำเวลาการใช้งานแบตนะครับให้เราชาร์จให้มันเต็มที่ก่อนนะครับ ชาร์จให้มันถ้าเราได้มาเราชาร์จให้มันเต็มร้อยก่อน